โอ้ยออกมาสตี้ก็ทาจะบักดนๆซะเมียอาจจะนอนแล้วบ่เมียอาจจะนอนแล้วบ่ออกมาสตี้ข่อยใส่สุดนอนมาเลยได้นี่เออออกมาทางหลังบ้านเด้อข่อยบอกจะป้ากับเมียจะซาสิเอาเงินนำข่อยเท่าไหร่ข่อยสิเอาให้เจ้าฮะไอ้เท่าไหร่ข่อยสิจ้างจะป้ากับมันฮะอ่าคือพีนี่ยังอยู่เนาะ <laughs> คนมากินของก่อของเก่า อากาซา อยู่กันไปก็คือเก่าหั่นแหละจะก็มานอนน้ำข่อย <laughs> แล้วฝ่ามาสิมีเมียอาจจะกระบอกคักทผู้สาวซ้ำหน่อยคือข่อยหรอก <laughs> จะสิน้อยแล้วมีเถาสบอเอาเตาพันปีสบอ อันมีอ่ะจะหันข่อยสิยาเขาบ่ยาดอกอะซามีอาจจะหาการข้อกระตายเลยโอ้ย ว่าดิน <laughs> ป้ามันงูอย่างแหละมันจักถีจักแดงตายตะนอนเวท <laughs> มาสิบ้าโอ้ย มาสาม สมาบังอาจแท้สิมาเอาผัวเอื่อย สมองยาสิคิดยาสิคิด เอื่อยบอกไว้โลดมึงสิกินตีหรือมึงสิกินกระปะทำซบเอื่อยก่อนเด้ออีลากันก็มึงสิเอากับผัวกูโอ้โหบอกว่ากูแพงมันซ้ำใดมึงยังบ่จักบอกยาสิญาผัวเอื่อยเอื่อยข้อบอกไว้โลดเป็นไปบ่ได้ กูสิบอกมึงไหวได้ออีนามึงสิหาเป็นเมียหน่อยเขา มันบ่ดี เป็นเมียใหญ่โลด เอาโลดกูนี่สิป้ามันแล้ว มันบ่เป็นตาสิแตกเอามันไปอยู่โลดกูสิแถมเข่าให้นะปลาเอามาหนีกูกำกูเว้นกูนี่มันไปกูคือสิสวงอกสวงใจคือสิขึ้นสั่นฟ้าด้ามาดึงแต่งหน้าแต่งเต้าหาเอาผู้ไม่ ไปซื้อโทรศัพท์ให้กูโลดโทรศัพท์กูเสียเลยให้บ่นหายในทอนนายมางมโทรศัพท์ซอยกันนะมึง นายถือตีนเมียครับ เจ็บจนลิ้นไม่เป็นอะไร
สองเฮาฮักกันแต่มี